เอามาแนะนำแนะนำตัว
ครับเดชเพชรประดังมาไปครับ
อ่ะถือหน่อยอ่ะเป็นไงซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมที่เพชรยินดีครับ
เฮ้ยเราแฝดพี่แฝดน้องเนี่ย
แปดปีครับ
แฝดพี่แฝดน้องเคยเจอเขามาแล้วนะ
ยังครับ
ยังครับยังไม่เคยเจอเราซ้อมอยู่กี่วันรอบนี้
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเรามวยสไตล์ไง
บูครับ
บูก็แสดงว่าคล้ายๆกันดิ
ครับ
คล้ายๆกันเพราะเราเขาเขานี่เตะขาต่อยมันเราน่าจะมีเหมือนนะเราไปเช้าอยู่แต่เช้ามันไงมันพอดีไหม
พอดีครับ
ร้อยสิบเจ็ดนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้าครึ่งครับ ปี ยี่สิบเอ็ดครับ
ล่าสุดเป็นไงชกกับใครวะ
ไปสุดหล่อครับ
สามไฟหลังเลยแพ้แพ้กี่ไฟ
ไปสองใบครับ
ชนะหนึ่งอ้าวก็ผลงานพอๆกันสูสีกุ๊กกี้เอาลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์หน่อย
ครับวันนี้เดชเพชรวัวดังมาไปอย่าไปทำให้ผิดหวังครับฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณน้องขายนี่ครับคู่เอกนำรายการวันนี้ครับมาเลยนึกบอกกล้องนะอ่ะ แนะนำตัว
สวัสดีครับผมเพชรนำโชคสจโต้งปราจีน
วันนี้เจอใครในร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเจ็ดเหรอ
ครับ
เห็นขึ้นรายการไปร้อยสิบหก
ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
พอดีเลยครับ
เป๊ะวันนี้เจอกับเดชเพชรที่เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกมาก่อน
เคยเจอแต่แฝดน้องกับแฝด
แฝดน้องอันนี้น่าจะเป็นแฝดพี่นะ เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งนี่เป๊ะพอดีเลยเหรอ
เบครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่
จังหวัดศรีสะเกษครับ
จันวันป่ะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองทิศเราเป็นมวยนี่เปิดเกม
ครับ
เฮ้ยขาต่อย
เตะขาต่อยหมัดเหมือนเดิมครับ
คู่ต่อสู้เป็นไงเดชเพชรเห็นเขาไหม
ก็เป็นมวยเข่าครับ
มวยเข่าเราคิดว่าเราสูงกว่าไหมไปท้าถ่ายรูปเนี่ย
ก็ ก็ประมาณเท่ากันครับ
เท่าเท่ากันนะเอาเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เลือกไปปล่อยห้าเจ็ด สิบแปดแล้วครับ
ผลงานเป็นไงหลังๆผลงานเรา
ก็ล่าสุดก็ไปแจ้งเกิดที่อตกครับ
ที่ออกวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
โอ้ยร้อยสิบหกเราก็จบเวทที่ดีที่สุดน่าจะเป็นร้อยสิบหกหรือร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบหกครับ
สิบเจ็ดนี่คือมันใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมแล้วก่อนนั้นนั้น
ใหญ่เลยครับเมื่อเมื่อวานเขาโทรมา
อ๋อขอน้ำหนักเขาน่าจะไม่ได้นะ
ครับ
แล้วเราอ่ะก่อนนั้นนั้นสองไฟเป็นไง
ก็แพ้สลามดำครับ แพ้สลามดำแล้วแพ้จากดาวครับ
ก็ โอ้ยแพ้ตัวดีๆงั้นนะนะแพ้จากดาวแพ้รุ่นพี่นะอ่ะวันนี้เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้กับ เดชเพชรดี
เออต้องวัดกันนะครับ
เขาน่าจะเมยคู่แฝดน่าจะคล้ายๆเหมือนเราก็คู่แฝดนะนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์เราวันนี้
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ วันนี้อย่าลืมเชียร์นะครับช่องทูครับ ช่องคู่เอกครับ
อ่ะเต็มที่
ครับ
โอเคนี่ปึ๊กไปปึ๊กดูเอาเอเคโอเคขอบคุณมาก